Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
สวัสดีท่านผู้จรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเพื่อจะไปทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกับในรอบของวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะแป๊บๆปลายเดือนมาเนาะ อ้าวพรุ่งนี้สาวกรัฐไทยเตรียม รับแนวทางไปจับจองลอตเตอรี่กันได้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นทาง เรียลเฟซก็ดีหรือว่าทางคลิปสั้นก็ดีเนาะใน YouTube ก็คือช็อตเนาะอ้าวฝากไปดูไว้นะพรุ่งนี้ลงให้นะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ต้องมาสรุปแนวทางของวันพุธก่อนเนาะใครใครปังทั้งสี่หน่อยค่อยไปดูแนวทางของวันพฤหัส เฉพาะกิจครับสี่หนึ่งหกสองเจ็ดพิเศษครับ เจ็ดสี่เก้าล่างเจ็ดห้า ปกติครับเจ็ดสามสี่ล่างเก้าสี่ วี ไอ พี สองศูนย์เจ็ดล่างเจ็ดเจ็ดแม่ เจาะหกหกมาเจ็ดเจ็ด โอ้โต้ยอัดโต้ยอัดโต้ยไปอีกแล้วโอ้โห สี่เก้าเจาะ มาสองรอบเลยสี่เก้าเก้าสี่โอ้โหสองเด้งเลยครับ เน้นสิ่งอะไรครับพิเศษครับตรงๆเนาะ ให้แปดกับเจ็ดมันมาเจ็ดห้าอ้าวเจาะเจ็ดห้าคราวนี้ไม่พลาดละเจาะตรงให้ละเป๊ะเลยเป็นไง ตุ้มเลยพี่น้องอ้าวขอแสดงความยินดีคนนี้ที่ปังเนาะสำหรับสี่หน่อยเจ็ดห้าหนึ่งหกสี่เก้าสามสี่และเก้าสี่ สองทุ่มสาวฝั่งของเราพัฒนาครับสองแปดสี่วางสองแปดสี่ศูนย์แม่ โอ้โห พี่น้องเลย ให้สี่ศูนย์มันออกสามศูนย์นี่นะเดี๋ยวนี้ เฮ้ยสุยอ้าวได้แต่สุยอ้าว สายแปลงเป็นไงสายแปลงโอ้โห อ้าว สามศูนย์หกหนึ่งลาวไม่ปังไปตามต่อวันศุกร์นะครับมาลุ้นกันต่อครับมารวยกันต่อสำหรับในรอบของพฤหัสยี่สิบสี่สิงหาคมแนวทางฮานอยมัดรวมสู่จากพิฆาตสี่หน่อย วันนี้ อย่าลืมนะตรงรอบไปก่อนค่อยสลับรอบเช่นเคยเนาะยังไงก็กำชับไว้ ชุดสามตัวให้สองชุดนะครับ อ่าเก้าหกเก้าแล้วก็หกเก้าห้าเนี่ยสองชุดนี้ให้ไว้เนาะไม่พิเศษก็ ลองนำไปใช้พิเศษกับปกติสองรอบนี่แหละนะแอดคิดว่าอย่างนั้นนะ เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าไม่มาก็ลองเอาไปตาม วี ไอ พี นะมั่นใจอยู่นะครับว่าสามรอบนี้มันต้องมาแน่ๆแหละเนาะดูจากแนวทางหวยแล้วเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี ลองดูนะพี่น้องหรือใครจะกันตั้งแต่เฉพาะกิจก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอ้าว เพราะว่าให้เก้าห้าอยู่แล้วเฉพาะกิจนะครับอ้าว สามห้า พิเศษครับเออเฉพาะกิจสามห้าแหมไม่ได้พูดคลิปหลายวันรัวเลย พิเศษครับเก้าห้า ปกติศูนย์แปด วี พี ห้าหนึ่งมา อะไรก็เป็นไปได้เนาะ เบิ้ลเจาะพี่น้องอย่างเดียวเลยวันนี้ครับสี่สี่ห้าห้าหกหกมาเมื่อวานเจาะหกหกกับอะไรสองสองใช่ไหมมันมาเจ็ดเจ็ดแม่โมโหจริงๆเลย มาลุ้นกันต่อวันนี้สายเบิ้ลมา เนาะนอกตารางเจาะให้เน้นให้หมดแล้วเด้อห้าสองเก้าศูนย์ครับเด่นวันพฤหัสนะครับนำไปใช้ได้ครับหวยรอบบ่ายสบายๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือหวยลาวก็ดี ฝากไว้เป็นแนวทางครับฮานอยในตารางและนอกตารางนะครับขอให้แค่ปังเย็นย่ำร่ำรวยกันต่อครับ สี่โมง สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นเรานัดหมายกันครับ ขอให้เฮงให้ปังขอให้รวยเนาะขอบคุณที่ติดตามคุณที่รับชมครับดูแนวทางและกดไลค์เป็นกำลังใจเอมินดัมเดอร์จะได้เฮงได้ปังด้วยกันนานๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ